สวัสดีครับ ผมนายสนธยา เทอดไทยนะครับรหัสนักศึกษา หก สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก เจ็ด ครับ อยู่หมู่เรียน หกสิบสองทับสองห้า ครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องอ่า secondary dominant นะครับ dominant นะครับก็คือโน้ตหรือคอร์ดลำดับที่ ห้า ของสเกลนั้นๆนะครับทำหน้าที่เป็นโน้ตหรือคอร์ดส่งกลับไปยังคอร์ดที่ หนึ่ง หรือคอร์ดโทนิกนะครับ หรือคอร์ดต่างๆของเพลงตามสเกล หรือว่าคีย์นั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับสเกล C นะครับ ก็โน้ตตัวที่ ห้า ของสเกล C ก็คือโน้ตตัว G นะครับ ก็คอร์ด dominant ของคีย์ C นะครับ ก็คือโน้ตตัว G ครับ
ครับนี่ก็คือโครงสร้างของคอร์ดเซเว่นแต่ละรูปแบบนะครับผม
Secondary Dominant นะครับอ่าก็คือคอร์ดนอกคีย์นะครับที่ใช้ในการส่งไปหาคอร์ดหลักในเพลงนะครับ เพื่อทำให้เพลงนะครับมีการเคลื่อนไหวหรือลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับอ่า Secondary นะครับ Dominant ก็แบ่งออกเป็น สาม แบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง Dominant เซเว่น สอง คือ Half Diminished เซเว่น นะครับ แล้วก็ สาม คือ Full Diminished เซเว่น ครับ ครับ ตัวอย่างของการเขียนคอร์ดนะครับ ก็จะกลายเป็นคอร์ด อ่า ห้า เซเว่น ของ สาม Full Diminished เซเว่น ของ หก นะครับ แล้วก็ Half Diminished เซเว่น ของ ห้า ครับ
ครับ ต่อไปนะครับเรามาดูวิธีการหาคอร์ด Dominant เซเว่น นะครับ ในโจทย์นะครับให้มาเป็นคีย์ E นะครับผม ให้หาคอร์ด ห้า เซเว่น นะครับ ห้า เซเว่น ของ สอง นะครับ วิธีแรกนะครับก็มาดูที่ key signature นะครับ เท่ากับ key E นะครับ อันนี้เป็นคอร์ดที่สองนะครับผม ก็เท่ากับว่า E บวกเพิ่มไปอีกสองนะครับ โดยที่นับตัวเองด้วยนะครับ ก็จะกลายเป็นคีย์กลายเป็นตัว F นะครับผม ทีนี้ key E นะครับก็มีการติด อ่า F sharp นะครับ เท่ากับว่าคอร์ดที่สองนี้ก็ต้องมีการติด sharp ตามสเกล E นะครับ ก็เขียน F sharp ไปเลยครับ ต่อไปนะครับ วิธีการหาคอร์ดห้านะครับผม คอร์ดห้าคือ ห้า เซเว่น นะครับผม ก็ให้นำตัว F sharp นะครับ บวกเพิ่มไปอีกห้านะครับผม ก็จะได้เป็นโน้ต ตัว C นะครับผม ก็ต่อไปนะครับก็คือวิธีการทำ คีย์ C นะครับ จะรู้ได้ไงว่าคีย์ C นี้จะเป็นทาง sharp ทางแฟลตหรือยังไงนะครับ ก็ต้องมาดูที่ key signature ของ F sharp ครับ F sharp ติด sharp ทั้งหมด หก ตัวนะครับ ก็คือฟา โด ซอน เร ลา มีนะครับ เท่ากับว่า C ก็ต้องมีการติด sharp ตามอ่าสเกล F sharp นะครับผม เท่ากับ C sharp นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็จะมาหาองค์ประกอบของคอร์ด C sharp นะครับผม ก็เขียน C sharp ลงมาครับกลายเป็น C sharp แล้วก็มีซอน ทีนะครับ ทีมาจากคอร์ดเซเว่นนะครับ ก็คือโน้ตตัวที่เจ็ดนะครับ ก็คือโดเรมีฟาโซลาทีก็คือโน้ตตัวที่เจ็ดนะครับผม ครับ แล้วเราก็จะมาดูนะครับว่าคีย์ C เนี่ยครับก็มาดูตาม ลำดับการติด sharp ของคีย์ F sharp นะครับผมก็มีตัว E sharp นะครับ มี Sol sharp ไม่มีตัว T นะครับ T ก็เป็น T natural นะครับ ทีนี้เราก็จะมาตรวจกันครับว่า คอร์ดคอร์ดนี้นะครับเป็นคอร์ด dominant เซเว่น หรือเปล่านะครับผม โดยที่ dominant เซเว่น นะครับก็จะมีองค์ประกอบของคอร์ดคือ สี่บวกสามบวกสามนะครับผม C sharp ไป E เท่ากับสี่นะครับ เป็น E sharp นะครับ E sharp นะครับไป Sol sharp เท่ากับสามนะครับ ก็ G sharp ไป T นะครับ ก็เท่ากับสามนะครับ เท่ากับคอร์ดนี้นะครับ เราก็จะสามารถตอบได้เลยครับว่า C sharp major เซเว่น อ๋อ โทษนะครับ ขออภัยนะครับ กลายเป็น C sharp dominant เซเว่น นะครับ หรือ C sharp เซเว่น นะครับผม ครับ ต่อไปนะครับก็คือการหา half diminished นะครับ คอร์ดที่ให้มานะครับก็คือคีย์ที่ให้มานะครับก็คือคีย์ E นะครับผม แล้วก็โจทย์ที่ให้มาในตัวอย่างนะครับก็คือ คอร์ด half diminished เซเว่น นะครับ ของคอร์ด C นะครับผม วิธีเดิมนะครับก็คือนับจากคีย์ signature นะครับ ไปสี่นะครับก็คือคีย์ E บวกไปสี่ครับก็จะได้คีย์ A หรือว่าตัวลานะครับผมก็จะได้เป็นตัวลา นะครับ เราก็จะมาดูว่าลาตัวนี้มีการติด sharp ติดแฟลตของคีย์ E ไหมไม่มีนะครับ ก็จะกลายเป็น A ปกตินะครับ แล้วก็มาทำคีย์ A เป็นคีย์ signature ของคีย์ A นะครับ คีย์ A นะครับ ก็จะมีระดับการติด sharp ทั้งหมด สามตัวนะครับ ก็จะกลายเป็นฟาโดซอนนะครับ ครับผม ต่อไปนะครับ เราก็จะมา คีย์ที่เป็นคอร์ดที่เป็น half dim หรือว่า full dim นะครับ ก็จะมีการเพิ่มขึ้นเจ็ดนะครับ เราก็จะมาเพิ่มขึ้นเจ็ดนะครับ หรือลดลงหนึ่งเสียงก็ได้นะครับ บวกไปเจ็ดนะครับ A บวกเจ็ด นะครับ ก็จะกลายเป็นตัว G นะครับ ก็จะได้ G ออกมานะครับ ทีนี้ก็จะมาดูนะครับว่าตัวซอนนะครับ มีการติด sharp ติดแฟลตของคีย์ A ไหมนะครับ ก็มีการติด sharp ของคีย์ A นะครับ ก็จะทำให้ G นะครับ กลายเป็น G sharp นะครับ ต่อไปก็มาหาลำดับของคอร์ดนะครับผม นะครับผม ครับ แล้วก็มาดูที่ key signature อีกหนึ่งรอบนะครับของคีย์ A นะครับผม ก็เป็น F sharp นะครับ ครับ แล้วเราก็จะมาตรวจกันนะครับว่าอ่าองค์ประกอบของอ่า semitone นะครับของ half dim นะครับ ก็จะเป็น สาม สาม สี่ นะครับผม G sharp ห่างกับ T สาม G sharp ห่างกับ เร สามครับ แล้วก็เรห่างกับ F sharp นะครับสี่ semitone นะครับผม ก็จะทำให้คอร์ดนี้นะครับ เรียกว่าคอร์ด G sharp half dim นะครับผม half dim เซเว่น นะครับ ครับ ครับต่อไปนะครับก็คือวิธีการหาคอร์ด full diminished seven นะครับ ในโจทย์นะครับให้มาเป็นคีย์ D นะครับ D ก็มีลำดับการติด sharp สองตัวนะครับ ก็คืออ่าฟากับโดนะครับ ให้หานะครับคอร์ด full diminished seven นะครับผมของคอร์ดห้านะครับ วิธีการหาคอร์ดห้านะครับก็คือ key signature คือคีย์ D นะครับ บวกเพิ่มไปอีกห้านะครับ ก็จะกลายเป็นโน้ตตัวลานะครับผมครับลานะครับ ก็ได้ตัวลา ก็จะมาย้อนดูที่ key signature ของ D นะครับ ว่ามีลาไหมก็ไม่มีลานะครับ ก็แสดงว่าตัวนี้นะครับ ก็จะไม่มีลำดับการติด sharp ในสเกลนะครับ ต่อไปนะครับก็คือวิธีการหาคอร์ด dim เซเว่นนะครับผมก็คือการบวกเข้าไปเจ็ดนะครับ หรือหรือนะครับลบลงหนึ่งเสียงนะครับ ผมก็จะได้เป็นโน้ตลำดับเซเว่นคอร์ดเซเว่นของโน้ตตัว dim นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นตัว G นะครับผม ต่อไปนะครับมาหา key signature ของ key A นะครับผมก็มีลำดับการติด sharp ทั้งหมด สาม ตัวนะครับฟาโดซอนนะครับก็พอดีซอนนะครับก็ติด sharp ใน key signature ของ key A นะครับผม เวลาทำคอร์ดครับก็ต้องเอา sharp มาด้วยนะครับ ก็จะกลายเป็น G sharp T เรแล้วก็โน้ตที่ เจ็ด นะครับก็คือฟานะครับผม ต่อไปนะครับมาดูอ่ามาดู key signature ของ key A นะครับผม key A นี้นะครับก็มีลำดับการติด sharp ของ F นะครับ ก็ต้องใส่ F sharp นะครับ แต่ว่าคอร์ดนี้เป็นคอร์ดอ่า full diminished seven นะครับ full diminished seven ก็จะมี semitone นะครับ ที่ห่างกันก็คือ สาม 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 นะครับ ต่างจาก half dim นะครับ ที่มี semitone สาม สาม สี่ นะครับผม ก็มาตรวจนะครับ G sharp หา B นะครับ ก็ได้ สาม B หาเรนะครับ ก็ได้ สาม นะครับ แล้วก็เรหาฟา sharp หรือ F sharp นะครับ ได้ สี่ นะครับ ดังนั้นนะครับ ข้อนี้ก็จะไม่ไม่เป็นอาคอร์ด full dim นะครับ จะกลายเป็น half dim วิธีแก้นะครับก็คือเราก็เปลี่ยน F sharp นะครับ ลดลงมาครึ่ง semitone นะครับ หรือครึ่งเสียงก็จะกลายเป็นฟา natural นะครับผม อ่าคราวนี้ก็จะกลายเป็น สาม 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 นะครับ ก็จะกลายเป็นคอร์ด G sharp อ่า full dim นะครับผมครับ
ครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมาทำคอร์ด secondary นะครับในรูปแบบของ four part นะครับผม โดยที่ผมนะครับจะทำในคอร์ดที่ห้านะครับ ก็คืออ่าผมก็จะเอาคอร์ด secondary นะครับมาใส่ในก่อนคอร์ดที่ผมจะใช้นะครับ ในตัวอย่างนะครับก็คือจะมีคอร์ดสี่นะครับไป ห้า ผมก็จะเอาคอร์ด secondary นะครับ ก็คือคอร์ดอ่า half dim เซเว่นของ ห้า นะครับ มาใส่ระหว่างคอร์ดที่ สี่ กับคอร์ดที่ ห้า นะครับ วิธีการใส่ก็เหมือนการทำ four part นะครับผม ก็หลังจากที่เราได้หาองค์ประกอบของคอร์ดให้ได้เป็นคอร์ด half dim เซเว่นมาแล้วนะครับผมของ ห้า นะครับ ก็เอามาใส่แล้วแต่เลยครับว่าเราจะสามารถพลิกกลับหรือว่าเราจะสลับโน้ตยังไงนะครับ โดยที่ชื่อของคอร์ดนั้นนะครับ ก็จะเป็นโน้ตตัวตัวเบสนะครับ หรือตัวที่เราหาออกมาได้นะครับ